สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะ เจอหน้าเซียนส่องปุ๊บนะคะ ก็จะมีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากมาต้อนคุณพ่อคุณแม่ทันทีเนาะคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีทีดีทีเด็ดนะคะ บนอย่างเดียวค่ะ มี พี FC จากมวกเหล็กนะคะ ขอส่งแนวทางเข้าประกวดค่ะ คุณพ่อคุณแม่ เพิ่นบอกว่าแนวทางเพิ่นนี่ เดินดีเดินร้ายเดินแห้งเดินม่วนวะสั่นเออแล้วก็ย้ำพร้อมว่าชุดนี้แนวทางนี้แนวทางของเพิ่นนี่นะคะ บนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะตัวเลขก็บ่ได้หลายหางเลยนะคะเซียนส่องเบิงตัวเลขแล้ว น่าสนใจมากๆนะคะจังใดก่อนที่เฮาสิเข้าไปรับชมรับฟังเนาะแนวทางดีๆในคลิปนี้ไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กดไลค์กดแชร์แล้วนะคะ ผู้ใดยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งนะคะ อย่าลืมกดไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในแต่ละวันเนาะแล้วกะยังบ่แล้วอีกบ่ยังบ่แล้ว <laughs> คลิปนี้นะคะ ฝากคือเก่าหั่นละไผสะดวกไผแล้วให้แล้วหน้าแล้ว หรือไผเบิ่งคลิปนี้อยู่ในตอนที่กำลังว่างนะคะก็ฝากคอมเมนต์นะคะ มาให้กำลังใจกันเนาะหรือว่าฝากคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนนะคะ ความคิดเห็นกันนำแน่นะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่ชอบบอถึกอกถึกใจบอนะคะ แนวทางตัวเลขในชุดนี้ในคลิปนี้เป็นตะคือเป็นตะมาบอคุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบบอนะคะ จังใดกะคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันใต้คลิปนี้ด้วยสักนิดนึงเนาะอ่ะคลิปนี้นะคะเส้นซองใดเมื่อวานนี้นะคะ ถ้าจำบ่ผิดเนาะมี FC นะคะเพิ่นโทรมาเนาะโทรมาหลายสายเลยนะคะ แต่ว่าตอนอ่าโทรมาเส้นซองบ่ได้รับก็เลยโทรกลับเพิ่นบอกว่า เพิ่นอยากขอแบ่งปันแนวทางว่าสั่น แนวทางเป็นตัวเลขของเพิ่นเองนะคะ เพิ่นเป็นคำนวณก็ว่าได้เนาะเป็นเซียนคำนวณนะคะคำนวณเองลงทุนเองนะคะ แต่ว่าแนวทางตัวเลขของเพิ่นเนี่ย จะเป็นบนเท่านั้นนะคะ จะเน้นหนักบนอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ สุดล่างนี่บ่ได้เฮ็ดว่าสั่นเออ แล้วกะแนวทางเพิ่นนะคะคำนวณแล้วบอกบนมันก็เป็นบนอีหลีนะคะ เดินบนนะคะ เดินดีอยู่พอสมควรนะคะ ก็เลยคิดว่าเอออยากลองนะคะ เปิดโตแนวว่าสั่นเอออยากลองให้ FC แฟนช่องบุญนำโชคนะคะ ได้หูได้เห็นนำแน่นะคะหามีผู้มักนำหาดวงสมพงกันนะคะ เอาไปยิบไปจับนะคะ โชคมันไปนำกันว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่เซียนซองกาได้สัมภาษณ์แป๊บหนึ่งนะคะเพิ่นบอกว่าเอาตัวเลขไปบอก FC เองเลยเด้อนะคะลองเบิงนะคะ เปิดตัวงวดแรกเนาะ ให้เลขสามตัวมาสองหางคุณพ่อคุณแม่ ฟันเลขวิ่งเม็ดเดียวอ่าแล้วก็จับคู่นี่เพิ่นจับมาให้แค่ สี่หางเบิ่งดู เป็นตะคืออยู่ดิเซียนส่องว่าเออให้ตัวเลขแบบอืมน่าดูน่าลุ้นน่าลองอยู่พอสมควรเนาะเดี๋ยวจังใดเฮามาเบิ่งและกะวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะคะเซียนส่องขอเขียนตัวเลขก่อนจักหน่อยนะคะวันนี้นะคะเซียนส่องได้ลงแนวทางไปสามคลิปแล้วนะคะคือมือนี้เป็นวันพุธเนาะมีเลขเล่าสองคลิปนะคะเป็นแนวทางของผู้เฒ่านำโชคนะคะแล้วก็แนวทาง ร่วมเลขเล่าสามสำนักนะคะลงไปแล้วและก็ก่อนหน้านี้นะคะก็ได้ลงที่ดีที่เด็ดเด้อคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมไปเบิ่งนะคะเป็นแนวทางนะคะจากวงในวสันเลขลับจากวงในนะคะมี FC ใจดีเพิ่นเอามาบอกนะคะเป็นเลขนายไหมาวสันสามตัวเม็ดเดียวนะคะคุณพ่อคุณแม่ยังไงนะคะใครที่ยังไม่ดูยังไม่เห็นเซียนส่องฝากเข้าไปดูเข้าไปดูแนวทางไปพิจารณาด้วยนะคะเอามาเปรียบเทียบใส่กันนะมันมีความหมายนะมันมีโตคือกับแนวทางของ พี เอฟ ซี เอ่อมวกเหล็กนี่แหม มันดันมาตรงกันเบิ่งนะสิมาอีหลีบ่สันดีโตนี่นะคือมีคือคือแท้สันนี้เซียนส่องว่าจังใดผู้ใดเบิ่งคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมนะคะเข้าไปเบิ่งเซียนส่องตั้งชื่อคลิปหน้าปกว่า นายให้มานะคะเลขนายให้มาหั่นละเออตามที่เพิ่นบอกเลยนะคะงามอยู่คุณพ่อคุณแม่ เซียนส่อง ถึกใจเซียนส่องสนดอกเออคลิปก่อนน่ะนะอ่ะมาเบิ่งคลิปนี้นะคะว่าจะเป็นจังไดนะคะ แนวทางนี้นะคะเซียนส่องจะตั้งชื่อว่า FC มวกเหล็กก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเจ้าของตัวเลขเพิ่นให้ตั้งแบบนี้นะคะ FC มวกเหล็กนะคะสระบุรีเนาะเอามวกเหล็กซื้อกับพ่อนะคะสระบุรีมันสิเอ่อย่าวโพด <laughs> ประจำงวดวันที่สิบหกพย หกเจ็ดนะคะแนวทางของเพิ่นนะคะบนอย่างเดียวก็สิให้เครดิตไว้เนาะ เพิ่นบอกให้แจ้ง FC แบบใดเซียนส่องก็ต้องแจ้งแบบนั้นนะคะ สำหรับตัวเด่นตัววิ่งนะคะที่เพิ่นฟันเม็ดเดียวมาในงวดนี้เนาะ เพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยสิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ด สูตรของเพิ่นนะคะฟันเม็ดเดียวไปที่เลขสี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ ฟันวิ่งไปที่สี่เม็ดเดียวนะคะ สามโตไฮมาสองหางก็คือ หก สี่ เก้า แล้วก็ หก ศูนย์ สี่ค่ะ มีหกสี่เก้าและก็หกศูนย์สี่นะคะเพิ่นเน้นหนักไปที่เลขหกศูนย์สี่เนาะสำหรับเลขสามโตนะคะ เว้าถึงนะคะให้มาสองหางหนึ่งคุณพ่อคุณแม่กะถ้าเกิดถึกใจก็อย่าลืมนะคะกันไว้นำแน่นะคะว่าแม่นสิไปมักสิเอาตัวโตเน้นเพิ่นเนาะ บาที่นี้เลขจับคู่นะคะเพิ่นจับมาให้นะคะจับคู่บนอย่างเดียวเนาะสี่หางแค่นๆนะคะ มีเลขสี่เก้าค่ะ ศูนย์สี่ สี่หนึ่ง แล้วก็หกสี่ค่ะ สี่เก้า ศูนย์สี่ สี่หนึ่ง แล้วก็หกสี่อ่ะงามบ่เส้นซองว่าที่ถึกอกถึกใจหลายท่านหลายคนอยู่พอสมควรนะคะสำหรับแนวทางนี้เนาะ แล้วก็อย่าลืมเด้อนะคะผู้ใดเอามาเปิดโตงวดแรกนะคะ เปิดแบบอ่าถ้าผู้ใดที่เพิ่นเอามาเปิดโตแบบว่า อยากแบ่งปันมีความ รู้สึกดีๆนะคะที่อยากจะให้เพื่อนๆนะคะถือหวยรวยเบอร์ไปน้ำกันคือบ่ได้หวังหยังตอบแทนนะคะเลขมักเขาปึ่งเลยดีคุณบอกคุณแม่ตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะเพราะฉะนั้นจับตามองให้ดีๆนะคะสำหรับแนวทางของ FC มวกเหล็กนะคะโอเค เอาแคปหน้าจอบาทที่นี่ นี่ค่ะ สวยงามไหมคะคุณพ่อคุณแม่ชอบตัวไหนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะสำหรับแนวทางของพี่ FC มวกเหล็กประจำงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะคะชุดนี้บนอย่างเดียวนะคะฟันวิ่งเม็ดเดียวไปที่เลขสี่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ จับสามโตมาฝาก FC สองหางนะคะ หกสี่เก้าแล้วก็หกศูนย์สี่ค่ะ เน้นหนักไปที่เลขหกศูนย์สี่นะคะ ส่วนโตจับคู่นะคะจับมาให้แค่สี่หางเท่านั้น สี่เก้า ศูนย์สี่ สี่หนึ่งแล้วก็หกสี่ค่ะ มีเท่านี้เลยนะคะลองเอาไปพิจารณาดูนะคะ ทางนี้ทางนั้นเด้อจ้ะอันนี้เซียนส่องบอกเองนะคะพี่เพิ่นบ่ได้บอกมาเนาะเพิ่นจะบอกว่าเป็นบนอย่างเดียวล่างอย่างเดียวก็สร้างนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ชื่นชอบอย่าลืมกันไว้น้ำแน่นะคะเพิ่นบอกบนก็อย่าลืมกันล่างแน่นะคะเพราะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะตัวเลขก็บ่ได้หลายหางเนาะลองพิจารณาเบิ่งจ้ะ แคปหน้าจอนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบโอเคเนาะเอาเอาลงแล้วเด้อบานปวดแขนอีหลีนะคะ สวยงามนะคะคิดว่าจะถึกอกถึกใจ FC หลายท่านหลายคนอยู่นะคะ สี่เก้าศูนย์สี่ สี่หนึ่งหกสี่อ่าโอเคทวนแน่จักหน่อยให้ย่านเจ้าของเขียนผิดนะนะอ้าวสำหรับแนวทางกะโอเคชัดเจนแล้วนะคะจังใดก่อนสิปิดคลิปก็ฝากอีกจักหน่อยแน่นะคะใครสนใจตัวซอยดีๆเนาะอยากเอาไปซอยนะคะให้ผิวหนาเจ้าของสวยสว่างกระจ่างใสนะคะครีมตัวนี้ช่วยในเรื่องไหนบ้างนะคะหลักๆเลยก็คือ ฝ้าค่ะคุณพ่อคุณแม่รักษาฝ้ากะจุดด่างดำนะกะเฮ็ดให้หน้าขาวใสนะคะตัวนี้ซอยได้ดีมากๆนะคะใส่ติดต่อกันอย่างหน่อยซองกระปุกขึ้นไปสัมผัสได้ด้วยตัวเองว่ามีการเปลี่ยนแปลงหน้าขาวขึ้นฝ้าจางลงแต่ถ้าอยากให้เห็นผลลัพธ์อีหลีชัดเจนนะคะมีหมูถามหมูทักหมูท่วงมีคนมาทักมาทวงว่าหน้าขาวขึ้นตัว ฝ้าเจ้าคือจางลงสี่กระปุกขึ้นไปค่ะใช้ติดต่อกันย้ำว่าใช้ติดต่อกันนะคะบ่แม่นมือแม่นมือสองมือใส่เทียสามมือใส่เทียบ่เห็นผลง่ายคุณพ่อคุณแม่ต้องใส่ติดต่อกันไปเรื่อยๆอยากงามไว้โบกหลายๆนะคะพอเฮางามแล้วฝ้าจางแล้วหน้าขาวแล้วเฮาค่อยทาบางๆก็ได้ที่แรกๆเอาไปก็ใส่ไปโลดเออโบกเข้าไปนะคะใส่หลายงามไวใส่น้อยงามคือกันแต่ว่าซาแน่ผู้ใดสนใจตามเบอร์ด้านล่างเลยนะคะโทรมาก็ได้นะคะหรือถ้ามีไลน์ add ไลน์มาจะง่ายที่สุดนะคะใส่เบอร์นี้เข้าไปไม่ว่าจะเพิ่มเพื่อนจาก ไอ ดี หรือเพิ่มเพื่อนจากเบอร์โทรศัพท์ใส่เบอร์นี้เข้าไปเลยซื้อไลน์สิซื้อว่าบุญนำโชคสามนะคะจะเป็นรูปบุญนำโชคใส่เสื้อสีขาวนะคะไม่ต้องตกใจให้คุณพ่อคุณแม่ แชทมาด้วยนะคะทิ้งข้อความไว้ว่าสนใจครีมนะคะเดี๋ยวเซียนส่องจะเข้าไปตอบไปส่งรายละเอียดให้เซียนส่องเป็นคนถือโทรศัพท์เครื่องนั้นนะคะให้ทิ้งข้อความไว้เลยติดต่อเรื่องหยังก็แล้วแต่เนาะฝากไว้น้ำแน่นะคะโอเค พอแล้วนะคะชัดเจนแล้วสำหรับคลิปนี้เซียนส่องจะขอตัวลาไปก่อนเพราะว่าลืมบอกค่ะคุณพ่อคุณแม่คุณแม่รอยเอ็ดกลับมาแล้วนะคะขอเอาแนวทางมาฝากมาต้อนนะคะรู้สึกว่าตั้งแต่หายไปเดะเลขมันเดินดีท่านี่ลูกแม่ก็เลยอดบ่ไหวขอให้เอานำเสนอให้ FC เบิ่งในเด้อ บนอย่างเดียวคือกันค่ะเพราะเพราะฉะนั้นฝากติดตามไว้นะคะว่าแม่เพิ่นจะปล่อยตัวใดจะมาตรงกันกับเอ่อของพี่มวกเหล็กหรือเปล่านะคะคอยติดตามเนาะสำหรับคลิปนี้เซียนส่องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ